ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไผ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไผ่ยิปซี นางไม้ไผ่ยิปซี นางไม้ไผ่ยิปซี
ช่อช่อบลาบลาบลานะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะจ๊ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะใน random เขาอยากจะบอกกับคุณในตอนนี้ว่านะเขาอยากจะบอกกับคุณในตอนนี้ว่า รอคอยอยู่นะ ตัวเองเขารอคอยตัวเองอยู่นะจ๊ะเขาอยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุยอยากสื่อสารอยากมาหาอยากพบอยากเจอนะจ๊ะอยากติดต่อสื่อสาร อยากจะมามีความสุขด้วยคิดถึงแล้วมันมีความสุขจริงๆเลย อยากจะสนุกสนานร่วมกันอีกนะฉันส่องเธอตลอดเวลาเลยฉันส่องแบบส่องหนักมากอะแบบชื่นชมชื่นชอบแอบชอบอยู่นะตัวเองอู้แต่ฉันก็ไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะว่าเอ่อความสัมพันธ์ของเรามันจะเป็นไปได้ไหมแต่ฉันก็รอฉันยังไงฉันก็รอเวลารอเวลาที่จะได้ take action กับเธอฉันอยากที่จะได้พบได้เจอเธอแล้วก็ได้พูดคุยใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสอง ฉันรอคอยเธอนะฉันไม่รู้ว่าเธอคิดอย่างไรกับฉันแต่ถึงยังไงฉันก็รักแล้วก็หลงเธอฉันทั้งรักทั้งหลงเลยแหละคิดมากในเรื่องของเธอด้วยนะนี่ฉันฝันถึงเธอด้วยนะเออฉันฝันถึงเธอด้วยเห็นไหมเธอเนี่ยเป็นคนที่เออเป็นคนแบบ คล้ายๆกับว่าเป็นนางในฝันเป็นคนในฝันน่ะโอ้เป็นคนในฝันของฉันแล้วฉันก็ฝันถึงเธอฉันมีแผนมีฝันจินตนาการถึงเธอแต่ว่าฉันก็ไม่ได้บอกใครฉันเก็บเงียบไว้ในใจนี่เธอรู้ไหมว่าฉันหวงแหนเธอนะฉันทั้งรักทั้งหลงแล้วก็หวงแหนเธอมีความหึงหวงเธอด้วยนะแต่ว่าแบบเก็บเงียบไม่กล้าบอกฉันอยากไปไหนจะไหนกับเธอฉันอยากพาเธอไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือทำไปเที่ยวที่ไหน อะไรต่างๆแบบหรือไม่งั้นก็อยากจะไปดีลงานกับเธอไปทำงานแล้วก็มีเธอไปด้วยนะฉันมาส่องดูเธอตลอดเลยฉันอยากจะ ฉันอยากจะพิชิตใจเธอจริงๆฉันอยากได้เธอเป็นแฟนเอาว่าง่ายๆฉันอยากได้เธอเป็นแฟนฉันจะ take action นะฉันจะทำให้เธอมีความสุขมากที่สุดฉันจะมอบความรักแล้วก็ความสุขให้กับเธอว้าว แต่ตอนนี้นะเธอมันเหนื่อยอ่ะ อืม แต่ก็ขอพักก่อนได้ไหม มันเหนื่อยนะ เพราะว่าฉันก็ไม่อาจรู้เลยว่าเธอน่ะคิดอย่างไรกับฉัน อืม ฉันน่ะเสียใจนะที่ต้องไปแบบนี้ ในระหว่างการเดินทางน่ะ อยู่ในระหว่างการเดินทางคือฉันน่ะจะเดินทางมาหาเธอและจะ take action กับเธอ รู้ไหมว่าแค่มองตากันน่ะ ฉันก็รู้ใจเธอแล้วล่ะ เธอรู้หรือเปล่าข้างในรอยยิ้มของเธอเนี่ย มันทำให้ฉันลำพำเพอ ระเมอคำครวญนะอืม เธอ อย่าปิดกั้นฉันเลยนะ เธอบอกความรู้สึกของฉันกับฉันได้นะ แล้วเธอก็อย่าตัดสินคนเพียงแค่ภาพนะ อืม รู้ไหมว่าความอบอุ่นเนี่ยยังมีให้เธออยู่เสมอนะจ๊ะ ทุกครั้งที่ฉันเห็นเธอ ฉันก็อดยิ้มไม่ได้จริงๆ ฉันจะเก็บเธอไว้ในใจนะ แต่ขอให้เธอยอมรับในแบบที่เป็นฉันได้ไหม ตอนนี้ขอให้เป็นแบบนี้ก่อนได้ไหม อืม อ่า ฉันมีกำลังใจเพราะมีเธอนะ รู้ไหม ฉันปฏิเสธความรักตั้งแต่แรกอะ แต่ว่าฉันก็ ฉันก็รักเธออะ เพราะว่าฉันจำเป็นต้องซ่อนความรู้สึกนั้นไว้น่ะ อืม เธอน่ะคือรักแท้ของฉันนะ ฉันได้แค่เห็นหน้าเธอ ฉันหัวใจฉันก็สั่นแล้วว้าย แค่ได้เห็นหน้าเธอ หัวใจฉันมันก็สั่นนะ เธอ หัวใจของฉันนะมีเพียงเธอนะ หัวใจพองโตเลยแหละ ถ้าได้พบหน้า ได้พบหน้าเธอ แล้วก็ได้พบเธอ แล้วหัวใจฉันก็สั่น ไม่ว่าฉันเห็นอะไรที่เกี่ยวกับเธอน่ะ ฉันก็หวังว่าจะเป็นเธอนะ ฉันหลงรักเธอเข้าแล้ว ถ้าไม่มีเธอใจฉันก็ว่างเปล่าเลย ไม่เหลืออะไรเลย ฉัน ฉันรักเธอแหละนะ ฉันรักเธอ ฉันต้องการเธอมากๆเลย ฉันต้องการเธอที่สุด อืม ฉันอยากจะกลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนได้ฟีลแบบเป็นหนุ่มเป็นสาวอ่ะ อืม เธอก็รู้นะ อ่า เธอก็รู้ เธอไม่รู้ เธอไม่รู้หรอกว่าการที่ เอ่อ ปล่อยมือจากเธอไปอ่ะ ที่ต้องเดินออกไปแบบเนี้ยมัน มันยากแค่ไหน ฉันไม่สามารถหยุดคิดถึงเธอได้เลย ฉันคิดถึงเธอ ฉันรู้สึกว่าเธอไม่ได้สนใจฉันทิ้งฉันไว้อยู่ข้างหลัง ฉันเออฉันหลงเธอ ฉันหลงรักเธอ ฉันหลงเธอในความเป็นเธอ ฉัน อืม ถึงยังไงก็เนาะเราก็ต้องอยู่กันแบบนี้ไปก่อน คล้ายๆว่าอยู่ห่างกันไปก่อน ก็จบไปเนาะกับคลิปสั้นๆ ในหัวข้อที่ว่า เขาอยากจะบอกคุณในตอนนี้ว่าอย่างนี้แหละ <laughs> นะ อย่างนี้แหละแม่แม่หมอก็หวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา